กลับมาช่วงนี้ค่ะ เราอยู่กับกันนภัทรพูดคุยกันเลยสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัส
บ
ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
ดีครับ
เอ๊ะ นี่ต้องคุยภาษาอะไรกับกันนะ เพราะเห็นช่วงนี้เหมือนไปเป็นไกด์ที่ประเทศญี่ปุ่นมาป่ะ
เรเซมาเซ
ภาษาไทย ภาษาไทยครับ
คอนนิจิวะ
เออชื่อว่า
เอ๊ะนั่นน่ะน่ะ
นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ไปเป็นแบบไกด์ท่องเที่ยวเฉยๆครับ ก็คือเราได้รับโอกาสจากเอ่อบริษัททัวร์ที่หนึ่งแล้วเขาก็แบบว่าเห็นเราทำหน้าที่ในการโปรโมทเมืองเขาได้ดีอะไรเงี้ยคือไปผมไปมาครั้งหนึ่งก่อนช่วงโควิด
เหรอ โอ้
แล้วก็แล้วก็ปีเนี้ยเดี๋ยวจะไปต้นเดือนกุมภาเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะไปอีก
เหรอ
ใช่ครับใช่ครับไปไปเมืองฟุกุชิมะครับ
ฟุกุชิมะ
อ๋อ
ก็เหมือนแบบเชิญชวนคนไทยไปเที่ยวที่เมืองนั้นอะไรเงี้ย
โอ้กำลังโปรโมท ฮะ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 
อ๋อ เออดีเน
โอ้
ใช่ครับ
าะ
วิแปลว่าถ้าไปก็อาจจะมีโอกาสได้เจอโปสเตอร์คุณอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างงี้ดิไอ้ยา
อ่าใช่
ยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับ
สนุกคุณชอบญี่ปุ่นอยู่แล้วถูกไหม
เออ
ชอบครับ ยิ่งไปทำงานแล้วไปไปเที่ยวด้วยเนี่ยก็ยิ่งแบบยิ่งยิ่งชอบครับ
อ่าฮะ เออเป็นคนชอบเที่ยวทำกิจกรรมทำบุญ
ครับ
อ่ะ
ด้วย
ทำบุญด้วยครับทำบุญด้วย
ใช
นี่ล่าสุดทำบุญมาปะ
่ ใช่ ล่าสุดเห็นร่วมโปรเจกต์กับแฟน ๆ ที่มีการแบบว่ามอบอาหารให้กับคนเร่ร่อนใช่ป่ะ
ใช่ก็ถ้ามีโอกาสทำบุญกับแฟนๆอะไรเงี้ยก็จะแบบทำบุญกับแฟนคลับอยู่เรื่อยๆครับ
เขาทำบุญบ่อยมาก จริง ๆคุณผู้ชมนี่คือที่เราเคยนำเสนอไปบ้างนะ
ครับ
จริง ๆ น้องอะแอบแบบว่าเหมือนโอนเงินมาช่วยทำบุญกับเดียก็หลายครั้งเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
เนี่ยเป็นคนใจบุญมากอนุโมทนาสาธุนะคะ
โอ้ตามสาธุ
สาธุครับ
เพราะ
ตาม
สาธุครับ
ว่าการทำบุญบ่อยแบบนี้หรือเปล่า มันเลยส่งผลให้ตอนนี้งานคุณชุกเชียวนะ เอามาเรื่องงานเพลงก่อนอุ้ยมันชุกแล้ว
สาธุ
สะดิด
จริงเหรอ
จริง ๆ
สะดิ้น
จริงเหรอ
มันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีอ้าวนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
รู้รู้รู้
อ๋ออ๋อ
ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
ก็ที่
ขอให้เป็นอย่างนั้น
ที่ญี่ปุ่นก็อันนึงแล้วนะก็งานนึงแล้วนะแต่งานในวงการบันเทิงก็คือเพียบเลยถูกไหม
อ่าอ่า ใช่ครับ ก็มีงานละครด้วยปีนี้มีงานละครช่องวันด้วยครับ
คุณคุณไล่เรียงมาหน่อยไล่เรียงมาหน่อย อ่า
ชื่อเรื่องว่า
กับละครเรื่องไมม่วนป่วนรัก สนุก
ไม่
อืม
มากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากให้ทุกคนดูจริงๆครับ
ทำไมยังไง
แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าจะออนช่วงไหนนะ เพราะว่า
<laughs> มีใครเล่นบ้าง มีใครเล่นบ้าง
มีพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะครับแม่นกน้อยอุไรพรนะครับนางเอกก็คือน้องใบเฟิร์นอัญชสา
โอ้โห โอ้
โอ
อ่
นะครับ แล้วก็มีนัก
้ย
าโอ้นี่มีตัวอย่างตัวอย่าง
ร้องแบบน้องแอ๊กโชคชัยด้วย
นั่นคุณเหรอคุณคุณต้องมีรับบทขาหักเหรอ
เฮ้ยคุณคุณ เออคุณใส่ชุดคนไข้แล้วมีพยาบาลมาเต้นกับคุณด้วยอ่ะ
ใช่ ผมเป็นทุกอย่างให้ทุกคนอ่ะในเรื่องเนี้ย จริงๆ
เดี๋ยวอันนี้หน้าเหมือนบ่นไม่ได้ดิ มันสนุกใช่ไหมล่ะเพราะดูชื่อเรื่องมันแบบไม่ม่วนป่วนรักอย่างเงี้ย
มีความสุข มีความสุขมาก ไม่ม่วนป่วนรักป่วนจริงผมไปป่วนทุกคนในกองอ่ะ
เออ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 ก็ก็จะมีการร้องเพลงด้วย
แล้วร้องเพลงกันแบบ
มีครับมีครับ
ว้าวว้าวว้าวอันนี้ละครนะ
ละครละคร
งานเพลงไหมงานเพลง
เพลงอ่ะเพลง
งานเพลงก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมล่าสุดก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลกับทาง Love Is ไป ชื่อเพลงว่าหมดทางไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลต่อๆมาตามมา
อืม
แล้วก็จะมีซิงเกิลในละครด้วยครับ
มีแต่เพลงเศร้าอ่ะเราอ่ะ
โอ้เหรอ
ซึ่งพี่ก้องห้วยไร่แต่งให้
ฮะอย่าเพิ่งข้ามดิอย่าเพิ่งข้ามดิ
เฮ้ย
อะไรอีกอะ
ไม่ทำไมเพลงซิงเกิลเดี่ยวมีแต่เศร้าอ่ะเราอ่ะสนุกได้
เออเออมันเจ็บช้ำอะไร
เนี่ย
แล้ว
ยังไง
จากเนี้ยปีเนี้ยตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปผมจะปล่อยแต่เพลงมีความสุขแล้ว
สนุกได้แล้ว สนุกยัง
เหรอ
สนุกแล้ว
สนุกนะ
ให้มันออกมาจากข้างใน
<laughs> อันนี้อะไรซ้อมไว้ก่อนเหรอ
ทำไปก่อน
ซ้อมไว้สำหรับคอนเสิร์ตเปล่ามีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
โอ้โห อันนี้ต้องสนุกมากๆ เพราะว่า
เออ
ไม่
เป็นคอนเสิร์ตที่
เออเออ
แล้วขาเราเป็นไรเดี๋ยวก่อนขยับซ้ายขยับ
ไม่ผมอยากรู้ว่าเก้าอี้เนี้ยทำมาเพื่อนั่งหรือว่าเพื่อเป็นพ็อปให้แขกรับเชิญมาเอาขาลง พอนั่งปุ๊บขากูสั้นอีกแล้ว
เออกันเราอะพวกเดียวกันเออนี่เออถ้าเชิญไอตีมาแล้วจะไม่เป็นไรเลย
เขาบอก เออ ก็ต้องเอาขาไว้อย่างเงี้ย เพื่อให้มันดูขายาวเพื่อ
เราอะไม่รู้สึกใช่ไหมเราอะ คนรู้สึกอยู่นี่
มาถึงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เออคอนเสิร์ต
อ๋อคอนเสิร์ตเอาเหนอ
คุณเพิ่งพูดในเดอะส
คอนเสิร์ตเนี้ย
เลย
ตาร์ไปใช่ไหม
เพิ่งเปิดตัวรายการแรกที่เดอะสตาร์ไปครับ
เออ อ่าอ่าอ่า
เป็นคอนเสิร์ตที่สี่โพธิ์ดำจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ
เอาอุ้ย
นั่นคือคอน้เสิร์ตสี่โพธิ์ดำปะทะสามดอกจิกครับผมนี่
อุ้ย
โปสเตอร์โคตรเจ๋งเลย
อุ้ย
เจ๋งมาก
โปสเตอร์อุ้ยดีอ่ะนี่คือแขกรับเชิญใครบ้างใครบ้าง
สามดอกจิกก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นแก๊งใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในคอนเสิร์ตนี้
ตั้งชื่อมาใหม่เลยเหรอ
ค่ะ
คือพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะครับผมพี่เบนชลาทิศแล้วก็พี่ซานิครับผม
อ่า เออ
โอ้ย
โพดำนี่เข้าใจเรารู้จักมานานแล้วแต่ทำไมต้องสามแล้วดอกจิกอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยนะฮะคนที่จะแบบมาต่อกรหรือว่ามาฟาดฟันกับสี่โพธิ์ดำได้ผมว่าน่าจะเป็นแค่สามคนนี้เท่านั้น
เท่านั้นเลย
เท่านั้นครับ
คือต้องดอกจิก
ต้องดอกจิก
เจี๊ย คุณอย่าเว้นวรรคสิ
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าไพ่ชนไพ่ไง
อ่
อ๋
เลยคิดว่าเฮ้ยไพ่
า
อ
อะไรนะที่จะเหมาะสมกับสามคนนี้
อ่า
แล้วเขาก็คิดคอนเซปต์ว่าน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับดอกดอก
โอเค
จะเหมาะกับเขามาก
ไม่ว่าจะเป็นชุดลายดอก
อย่าไม่ต้องหัน ไม่ต้องหันมาทางนี้
ใช่ใช่
เออไม่แล้วคืออันนี้เล่นเมื่อไหร่เห็นเพิ่งประกาศออกมาเลยนี่อยากดูแล้วเลยอ่ะ
ครับผมคอนเสิร์ตนี้เล่นวันที่หนึ่ง
อืมอืมอืม
สองเมษายนนี้นะครับผมแต่ว่าบัตรเนี่ยจะเริ่มขายวันที่สาม กุมภาวันที่สามกุมภาพันธ์นี้อีก
ใช่
ครับครับ
ไม่กี่วันนี้ครับผมรีบจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยเล่นวันเอ่อเล่นหนึ่ง สองที่พารากอนฮอลล์หนึ่ง สองเมษา
เอางี้ หนึ่งถึงสองเมษา
ครับ
เวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเนี้ยเราจะ feeling เหมือนตอนที่แบบดูสี่โพธิ์ดำที่มันมีทั้งเหมือนละครเวทีมีละครแบบสนุกตลกให้ดูอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
เออเออต่อมุกอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้นะ
อ้าว
ยังไม่ได้ประชุมกัน
เพราะว่ายังไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
อ๋อ
ยังไม่ได้ประชุมกัน อันนี้พูดเรื่องจริงแต่ผมว่ามันยิ่งกว่านั้นแน่นอนเพราะว่าคือสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำเนี่ย
ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าหรอ
เออ
พีคอยู่แล้ว
ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เรื่องการแต่งหญิงเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยละครอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเป็น
อ่า
signature ของสี่โพธิ์ดำอยู่แล้ว
ต้องเห็นแน่นอน
อ่า
คงคงต้องมีแต่ว่าอีกสามดอกจิกที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมีอะไรที่อยู่ใน แก๊งแล้วมาฟาดฟันกับสี่โพธิ์ดำแล้วมันสนุกมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ต้องดูต้องดู
อืม
เป็นการบ้านที่
แต่แฮช แฮชแท็กก็น่าสนใจแล้วอสรพิษมิตรร้าย
โอ้โห
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้คอนเสิร์ตนะเดือน
ถูกต้อง ครับ
ค่ะ
เมษายนนะฮะ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะได้ดู The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นห้าแล้วคุณผู้ชม
เย
คุณคือหนึ่งในค้ณะกรรมการอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับเป็นอีกหนึ่ง
จริง
เป็นอีกหนึ่งปีที่ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจมากๆกับกับรายการนี้แล้วก็เป็นปีแรกของรายการเราที่ได้รับเกียรตินะครับผมได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
หนึ่งบทบาทเนาะ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้ พระราชทานถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในซีซั่นนี้ด้วย
อืมเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ก็คือเลยกลายเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความพิเศษมากๆนะคะนอกเหนือจากถ้วยพระราชทานแล้วมีอะไรในปีนี้ที่พวกเราคนดูไม่ควรจะพลาดเลย
ใช่ครับ ครับผม คือผมว่าพอพอเป็นถ้วยพระราชทานเนี่ยครับผู้ที่เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยเขาจะมาด้วยด้วยความ
ตั้งใจมาก
ตั้งใจแล้วมันเหมือนกับเป็นรายการเกียรติยศนะครับทุกคนจะมาด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็อยากมีเกียรติประวัติครั้งหนึ่งในชีวิตที่
ครับ อืม
เราได้สัมผัสถ้วยพระราชทาน
ครับ
คือทำให้มวลการแข่งขันเนี่ยมันยิ่งแบบ เข้มข้นขึ้นไปใหญ่เลย
ซึ่งนั่นแปลว่าคนที่มาสมัครต้องมีตั้งแต่อายุน้อยๆไปจนถึงแบบสูงอายุเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเหมือนเดิมครับตั้งแต่เด็กนะครับวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่มาทุกเพศทุกวัยได้เลยครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่เห็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมด้วยความที่ The Golden Song อ่ะเรามีมาหลายปีแล้วกลายเป็นว่ายิ่งยุคหลังๆอ่ะเท่าที่พี่สังเกตดูเนี่ยเหมือนคนรุ่นใหม่อ่ะให้ความสนใจในเพลงลูกกรุงมากยิ่งขึ้นใช่ป่ะกัน
จริงครับ จริงครับอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจแทนรายการนี้ที่เราได้ผลิตเยาวชนแล้วก็ทำให้เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจบทเพลงอมตะบทเพลงคุณค่าเหล่านี้มากยิ่งขึ้น
โอ้โอ้โอ้
นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ารายการเรา ทำ เพลงเหล่านี้ให้ให้ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ได้ดีมากๆ
ใช
แล้วน้องๆเหล่านี้กลายเป็นว่าอาจจะเกิดไม่ทันยุคนั้นนะแต่ร้องดี
่
ใช่ครับ
มากเลยหลายคนถูกไหม
จริงครับจริงครับ
ใช่ไหม
เออ
แล้วเหมือนปีนี้เราได้ช้างเผือกแต่ละจังหวัดนะที่แบบบางคนเขาแบบเก่งมากๆแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาประกวดเลยก็คือแบบ
ว้าว อืม
อืม
มาประกวดเพื่ออยากได้ถ้วยพระราชทานด้วยครั้งนี้
ผมมาสงสัยเพราะว่านี่ก็คือซีซั่นห้าแล้วถูกไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
เรายังมีนักร้องเก่งๆแอบซ่อนอยู่อีกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โหมีเยอะมากครับผมอยากให้ดูมากๆเพราะว่ารอบออดิชั่นที่ผ่านมาเนี่ยผม
เหรอ
โอ้โหมีถึงขั้นแบบมีเสียน้ำตานะมีเสีย
คุณเหรอ
หรอ
น้ำตา
คุณเหรอ
คุณดูในโปสเตอร์ดิผมไม่เสีย
คุณร้องไห้เก่งจริงคุณเนี่ย
ไม่ได้ขนาดนั้นคุณต้องดูว่าผมร้องไห้เพราะอะไร
เออ อ๋อเหร
เอ
วิจริงเหรอ
อ
อ
มัน
วีควีคนี้เลยปะเนี่ย
คือ
ไม่แน่ใจนะครับ
คือมันเป็นเพราะเพลงหรือเรื่องราว
มันมีเรื่องราวมันมีเรื่องราว
ชีวิตของของคนมาประกวด
ใช่ครับมีเรื่องราวที่แบบ
หรอ
มันคล้ายเราในตอนที่เราเป็นเด็กๆอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืม
จริงเหรอ
เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความ
อืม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 
มีความพยายามของเด็กคนหนึ่งที่มาประกวด ในรายการ The Golden Song โดยที่มีคุณครูครับอยู่เบื้องหลังแล้วก็คอยผลักดันให้เข้ามาเวทีนี้อะไรเงี้ย
อ๋อพอการฟังเรื่องราวของเขามันก็เลยทำให้นึกถึงตัวเอง
โอ้โห
ใช่ครับ
สมัยก่อน
ว้าว
ใช่ครับนึกถึงคุณครูเหล่านั้นน่ะที่เคยอยู่เบื้องหลังเราแล้วก็
อ๋อ
ทุกวันนี้คุณครูเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ ที่บ้านเขาเหมือนเดิมยังคงอยู่บ้านที่ ผุๆเก่าๆเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับ
วันหนึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าเราภูมิใจแค่ไหนเราดีใจแค่ไหนที่
อืมอืม
ที่เรามีคุณครูเหล่านี้แต่ว่าคุณครูเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ถูกพูดถึงเลยครับ
อืมอันนี้คือเสน่ห์เลยนะที่
อืม
ใช่ครับ
หลายคนที่ดูมาตลอดสี่ซีซั่นเนี่ยก็จะพบว่าหลายๆเรื่องราวมันตรงกับเขาเสียน้ำตาไปเยอะเหมือนกัน
ใช่
ครับ
เรื่องของเพลงบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกไปเหมือนกันเราก็ได้ฟังมาหลายเพลงแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังมีอีกหลายเพลงที่เพราะๆที่จะเกิดขึ้นถูกไหม
แน่นอนครับยังมีอีกหลายบทเพลงมากๆที่เป็นทั้งเพลงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแล้วก็พี่หนึ่งจักรวาลเนี่ยก็มา
อ่า
arrange ใหม่ให้เป็นเวอร์ชั่นที่เหมาะกับยุคนี้สมัยนี้
อืม
อ๋
มากๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ
แนวเพลงในซีซั่นนี้จะเป็นแนวเพลงที่กว้างมากขึ้น
อ่
ครับ
คือเราจะเพิ่มนอกจากบทเพลงลูกกรุงบทเพลงสุนทราภรณ์แล้วนะครับจะเป็นบทเพลงที่
า
มีในยุคแผ่นเสียงด้วยซึ่ง
โอ
ยุคแผ่น้เสียงเนี่ยก็จะเป็นยุคที่ไม่ได้แบ่งแยกว่าอันไหนลูกทุ่งอันไหน
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ลูกกรุง
ใช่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 
ค่ะ
ซึ่งทำให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสามารถมีแนวทางหลากหลายมากยิ่งขึ้นในการเลือกเพลงมาแข่งขัน
คุณนี่เหมาะสมกับเป็นคณะกรรมการจ้ริงๆ
ว้าว โอ
ผมมาวันนี้คุณดูสูตรผมตึงขนาดนี้ผมก็ต้อง
<laughs>
พูดให้เป็นเรื่องเป็นราวสักนิดนึง
คุณ คุณสูตรตึงขนาดนี้วิธีการคอมเมนต์จะตึงเครียดไปด้วยหรือเปล่า
เออ
โอ้โห
สำหรับปีนี้
เออโหดปะเนี่ยคุณน่ะ
เข้มข้นมากครับเข้มข้นมากแล้วก็เป็นการทำงานที่ หนักหน่วงครับ แล้วก็เป็นเกียรติกับคณะกรรมการ เป็นเกียรติกับรายการของเราด้วย เพราะว่าเป็นปีแรกของรายการเราที่ได้รับถ้วยพระราชทานด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องมีการตัดสินที่เข้มงวดเรื่องของการร้องเรื่องของเสน่ห์ในการดูว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยจะมีเสน่ห์แล้วก็มีการพัฒนาต่อไปในรอบต่างๆ
อืม
ได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ ซึ่งกรรมการอีก สาม ท่านก็คือเหมือนเดิม
เออ
ใช่ครับ
เข้มข้นเหมือนเดิม
ว้าว
พี่กบสุวนันท์นะคะ แม่เมาส์นะคะ แล้วก็พี่โจด้วย
ใช่ครับผม
ครับโอ้สี่ตัวเทพทั้ง
นะคะ
ส่วน
นั้น
ใช่
พิธีกรสุดหล่อก็ยังคงเหมือนเดิมครับ
ก็คือ
เออใช่
พี่เกลือ
พี่
ครับ
แล้วก็
โจอ่ะ
อืมให้คนอื่นพูด
หมายถึงพิธีกร
คุณอย่ารีบคุณอย่ารีบคุณอย่า
อ๋อ
พี่เกลือแล้ว
รีบ
อ๋ออ๋อพี่เกลือ
ก็พี่คริส
แล้วก็พี่เหมือนเดิมอ่
โอโอเ
ใช่ครับ
าเรียกว่าครบเซตเสน่ห์ทุกอย่างยังอยู่และเพิ่มเติมด้วยอะไรใหม่ๆอีกมากมาย
ค
ใช่ครับผม
ถามคำเดียวแล้วคุณดุไหมคุณโหดไหม
ซีซั่นนี้ไม่ดุนะ
เหรอ
อ๋อดูเป็นซีซั่นเหรอ
ไม่ดุ เน้นหล่อ ซีซั่นนี้เน้นหล่อ
อ๋ออ๋อซีซั่นนี้เราเลือกแล้วว่าเราจะหล่อ
<laughs> อ๋อแต่เน้นหล่อเน้นหล่อ
<laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวคนทางบ้าน ก็ยังเข้มงวดเหมือนเดิมครับเข้มงวดเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ ได้ฟังบทเพลงอมตะ บทเพลงคุณค่าเหล่านี้จริงๆ ซึ่งวันอาทิตย์นี้นะครับ ทุกคนที่รอคอยรายการของเราเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ทุกคนที่คิดถึงเพลงอมตะเนาะ บทเพลงที่มีคุณค่า
ค่ะ
บทเพลงไพเราะเหล่านี้เนี่ย วันอาทิตย์นี้ครับ หกโมงตรงได้ฟังกันครั้งแรกกับซีซั่นห้าครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฝากด้วยละกันนะคะ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นห้า ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆ ตัวกันนภัทรเอง ก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลสำหรับเด็กๆ หลายคนเหมือนกันนะ ที่อยากจะเอาเพลงลูกกรุงนะคะ หรือว่าเพลงสมัยก่อนเนี่ยนำกลับมาร้องใหม่ คุณคือไอดอลของเด็กพวกนั้นจริงๆวันนี้ขอบคุณกันนภัทรมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
มากครับคุณหล่อมากคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
หล่อมากขอบคุณมากจริงๆ